สวัสดีค่ะพิิกนวรัตชัยชุมภูอดีตเป็นพยาบาลประจำที่โรงเรียนมาแต่เดีอีประมาณ20ปีปี52เป็นมะเร็งเต้านมก็คือรักษาตามอาการที่คุณหมอดูแลนะคะก็คือใช้แสงให้กีโมโปีหนึ่งทีนี้เกิดเหตุการณ์ในปี61ด้วยความที่ช่วงที่เราเป็นหายแล้วเราชะล่าใจเราไม่ค่อยได้ดูแลตัวเองก็มีอาการไอและไอ แล้วก็มีต่อมน้ำเหลืองสองข้างนะคะโตที่สําคัญคือความดันสูงด้วยเนื่องจากเราไอมากไอเหมือนจะขาดลมหายใจอะค่ะจนกระทั่งตรงซี่โครงกระดูกเนี่ยตรงหน้าอกเนี่ยค่ะที่เราเลาะนะคะเลาะเลาะคว้านมะเร็งเต้านมออกหมดก็จะเห็นซี่โครงชัดเวลาไอเนี่ยจะเจ็บเจ็บแล้วเขียวไปหมดเลยนะคะจนกระทั่งคือตรงกระดูกข้างหน้าเนี่ยค่ะมันโค้งมันโป่งขึ้นมาค่ะ ก็ไปหาคุณหมอก็ได้รับการรักษาโดยก็บอกว่าเราเป็นหลอดลมอักเสบเสียบพลันคือได้หลายโรคมากนะคะจนกระทั่ง6เดือนต่อมาคือทนไม่ไหวไปหาคุณหมอทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น,นทีนี้คุณหมอก็คือดูในฟิล์มแล้วไม่เป็นอะไรนะ,ะฟิล์มคือก็เอ็กซเรย์ปอดปกติแต่ทีนี้พอไปซีทีสแกนเจอถุงลมโป่งพองสองข้าง แล้วก็มีผลผลมะเร็งปอดจะขึ้นแล้วก็ที่บอกหามีต่อมต่อมน้ำเหลืองสองข้างเลยงน,นเราก็เอ๊ตกใจถึงเวลาเราต้องไปแล้วเหรอเพราะว่าพอดีช่วงนั้นนะเพื่อนเสียชีวิตอาทิตย์ละคนในเดือนเดียวสมคนเราก็รู้สึกว่าไม่ดีละนะคะจนกระทั่งวันหนึ่งก็มาโทรคุยกับน้องเมทาวี ก็แนะนําตัวเซิตินบอกที่ลองเถอะที่รับรองว่าดีพี่นี่ดีขึ้นแน่นอนด้วยความที่เราทรมานมากเราก็บอกว่าโอเคเอามาให้ที่พี่จะจะลองทานแล้วทานไปนะสองเม็ดเช้าเย็นเมบอกที่ต้องสามต้อง,ส,องสามเวลาสองเม็ดเช้ากับวันเย็นรู้สึกวันที่สามนะวันที่สามอาการ คืออาการไอที่เราเคยไอไอแล้วเป็นฟองสีขาวนะคะเป็นเสมหะสีขาวมันเริ่มเริ่มน้อยลงแล้วก็อาการไอน้อยลงแล้วเรานอนได้เพราะว่าก่อนหน้านั้นคือที่เป็นเนี่ยน้ำหนักจาก58ลดลงเหลือประมาณ52ถึง53อย่างเงี้ยหาอาการขึ้นบันไดชั้นสองก็เหนื่อยนะคะแย่มากลองสังเกตตัวเองวันที่5แอรหลับ คือหลับเหมือนหลับสนิทจากที่ว่าเราไม่ได้หลับสนิทมานานแล้วเ,เรามีความรู้สึกว่าเราดีขึ้นจริงๆเหรอแล้วก็ทานไปเรื่อยๆนะจนกระทั่งประมาณสิบห้าวันสิบห้าวันรู้เลยว่าตัวเองรอดตายแน่นะอดตายแน่เลยก็คือสงสารลูกกันนะคะลูกสาวนี่ก็คือแบบเขาจะบอกหนูไม่อยากอยู่คนเดียวนะคุณแม่คุณแม่จะทิ้งหนูเหรอเราก็คือสู้จนกระทั่ง ตอนนี้ได้ประมาณเกือบ2เดือนนะคะเกือบ2เดือนตอนนี้นี่คือหลับสนิทแล้วน้ำหนักขึ้นตอนนี้น้ำหนักขึ้นมาเกือบเท่าเดิมนะคะเกือบเท่าเดิมแล้วสิึ่งที่สําคัญได้ทุกคนจะมาทักเลยว่าพี่กิ๊กไปทําอะไรมาทําไมผิวพรรณสดใสนะคะปีนี้อายุ62นะคะอยากจะให้พวกเรามาดูแลตัวเองกันค่ะ